สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของโค้งสุดท้ายของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรนี่เป็นเซียนที่เด่นมาเหมือนกันนะคะก็อยากเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้พิจารณาเนาะสำหรับเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรนี่ ยังบ่ทันได้สูตรแต่เซียนกุดจับซ้อเขียวได้สูตรมาแล้วคือสูตรดับ ค่ะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่เซียนเซียนอุดรนี่ก็พยายามจะให้สูตรอยู่เด้แต่เพิ่นส่งมาทางไลน์ ซ้อเขียวยังบ่ทันได้มีเวลาไปศึกษา ในในไลน์อยู่ <laughs> ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ให้มาหลายคนหลายสำนักอยู่พ่อสารวัตรนี่ก็ให้มาคือกันสำหรับสูตรเนาะค่ะซ้อเขียวกับบ่ทันอยากลง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดอกเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ชัดเจนบ่ทันได้ไปศึกษาแบบแน่น ข้อมูลบ่ทันเต็มเนาะก็เลยบ่ทันอยากจะลงให้พี่น้องเบิ่งบ่ว่าสูตรใดที่เซียนใดให้มาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดให้สูตรมากก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะเอาไปเลียนแบบเอาไปทดสอบเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ให้มันรู้แก่จิตแก่ใจว่ามันเป็นแบบใดเป็นแบบใดซ้อเขียวก็บ่แพงดอกสูตรแบ่งปันให้เบิด ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียน อุดรเนี่ยนะคะเน้นมาให้ สูตรละสองคู่ค่ะ สูตรละสองคู่สูตรบนสองคู่สูตรละสูตรสองสองคู่นะคะเพิ่นให้มาเนาะ ค่ะตัวเลขเพิ่นกะบอได้มีหยังหลายเด้มาเด่นเด่นแปดและสี่เซียนอุดรเนาะค่ะมาเบิ่งดูสูตรนี่เอ่อมามาเบิ่งดูว่าเซียนอุดรนี่งวดนี้จะเข้าให้เพิ่นบ่จะแตกปังๆหรือเปล่าเนาะค่ะเพราะว่าแต่ละเซียนนี่ก็อยาก ให้ซ้อเขียวมีตัวเลขลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเหลือเกินนะคะค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่มาเว้าที่มาให้ซ้อเขียวได้เว้าเลขเว้าเบอร์ให้นี่มีเลขมาให้เว้านี่ถือว่าเป็นการดีนะคะซ้อเขียวขอบคุณครูบาอาจารย์สุขุสุคนค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางกับซ้อเขียวมาเพื่อที่จะเปิดเปิดเผยเผยแพร่ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะแต่ว่าผู้ใดได้เลขผู้ใดก็สร้างเด้อถ้าเข้าไปในสำนักใดก็สร้างมักหม่องใดก็ตามขั้นใดแล้วก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะส่งมาให้เพิ่นใส่น้ำแหน่บ่แม่นส่งให้แต่สถานที่อัน ไอ้น้ำวัดน้ำว่าเฮ็ดน้ำใสก็ได้ค่ะบุญน่ะ เฮ็ดน้ำผู้ใดก็ได้คือเก่านะคะน้ำวัดก็ไปจังหนึ่งน้ำข้นก็ไปจังหนึ่งน้ำสรรพสัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเราไม่ต้องเลือกที่จะทำเราทำกับครูบาอาจารย์น่ะดีที่สุดแล้วนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีครูบาอาจารย์แล้วเฮาอย่าทิ้งบุญทิ้งคุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะซ้อเขียวบ่ทิ้งผู้ใดไว้เบื้องหลังไม่เคยให้ใครมาลำบากเพราะซ้อเขียวนะ ซ้อเขียวดูแลทุกคน นะคะถ้า เกิดว่า ความอ่อนแอเกิดขึ้นกับซ้อเขียวนี่ คนในครอบครัวจะกินอีหยังล่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังของเฮาจะกินอีหยัง จะใส่อีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นซ้อเขียวคิดเด้ ในเมื่อเสาหลักของครอบครัวมันเอ็นแล้ว เฮานี่ เคยอยู่ในกรอบของเขามาตลอดทั้งชีวิตแล้ว แต่พอเขามาเอ็น เสา กลางเฮือนนี่มันมาเอ็นเนาะ เสาหลักของบ้านมันเอ็นมันไขว้เขวไปแล้วนี่ เราต้องกลับมาฟื้นฟู เราต้องตื่นตัวต้องรีบทำนะคะ คุณผู้หญิงซ้อเขียวก็ถือว่า คนใดที่มีแฟนที่หาสู่กินสู่ใส่นี่ เราเมียได้นั่งอยู่สำบายถือว่าเป็นบุญของเขาอยู่ดอกก็ถือว่าเพิ่นมีบุญเนาะค่ะ ผู้หญิงคนนั้นมีบุญค่ะ แต่ว่ารู้บ่ว่าพี่น้องเอ้ย คันลักษณะแบบนั้นหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่า ผัวเฮาล้มหายตายจากไปเฮาสิเฮ็ดจั่งใดหากินแบบใดล่ะพี่น้อง ตั้งแต่หาเงินก็หาบ่เป็นนี่คันบ่เคยหาพี่น้องเคือ แม่นบ่ นะคะ พี่น้องคะ เงินก็หาบ่เป็นนี่คันเฮาบ่เคยเฮ็ด เคยแต่นั่งอยู่ซื่อๆเคยอยู่แต่ในบ้านซักผ้าซักแพรเป็นแม่บ้านแม่เรือน เฮาก็จะเป็นแต่แม่บ้านแม่เรือนเด้อพี่น้อง เป็นหยังซ้อเขียวคือว่าจั่งซี้ติเพราะว่าซ้อเขียวนี่ เป็นผู้หญิงที่ลุยงานลุยการเอาทุกสิ่งทุกอย่างผัวสอนหยังเอาเบิดเขาด่าว่าซั่น ด่าเจ็บ เจ็บในเนื้อในหนังในกระดูกในไส้เฮาพุ่นตัวเขาด่าเขาอยากให้เฮาเป็น เป็นแล้วมันหยังติพี่น้องเป็นแล้วมันก็ใส่เฮาค่ะ เขาใส่เฮาได้ผัวน่ะพี่น้อง เป็นหยังเขาคือใส่เป็นหยังเขาคือเขียวเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเขาเพราะ คิดดีๆเด้อ เพราะเขาอยากให้เราเป็นหลังจากที่เขาล้มหายตายจากไปแล้วเราจะได้มีวิชาทำมาหากิน นะคะเฮาสิได้รู้จัก หลบจักหลีกรู้จักหาจักทำ อันนี้เป็นความหวังดีของเขาดิแต่ว่า บางคนบัดนี้เฮาเป็นแล้วนิ่งเฮาบัดนี้พี่น้อง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอันเขานิ่งเฮาหันอย่าไปเสียดายเถอะคนกินแห้งบ่ตายดอกพี่น้อง เฮาเก็บวิชาความรู้ไว้ถ้ากินตอนเขาบ่อยู่นำพุ่นให้เฮาคิดว่าถ้าไม่มีเขาสักวันหนึ่งเราต้องทำได้เองด้วยลำแข้ง หันนาหรือว่า เขาบ่ตายแต่เขาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเขาป่วยจังซี่ คือยังซ้อเขียวนี่แฟนป่วย อยู่จังซี่แล้วตอนตอนเขาหาเงินได้เขาพาเฮาเฮ็ดเฮาทำเขาไปแต่ลูกงานหนักๆพาเฮาเฮ็ดแต่งานก่อสร้างพาเฮาหาไต่กบไต่ปูไต่ปลาไต่เขียด หาใส่เบ็ดใส่ก้างหาเฮ็ดงานก่อสอกก่อสร้างหาซื้อของเก่าแล่นตะพึดตะพือเปิดร้านขายลาบขายก้อยพาซ้อเขียวเฮ็ดไปกวนคู่แนว ลองมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างปะยางรถยนต์ซ่อมรถยนต์พาเคียงมอเตอร์ไซค์เคียงรถใหญ่รถน้อยเอาเบิดคู่อย่างซ้อเขียวน่ะ เฮ็ดเบิดทุกอย่าง เพราะหยัง เพราะหวังที่จะให้ตัวเองได้มีวิชาความรู้ได้เฮ็ดเป็นทำเป็นได้บอกได้สอนลูกผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ให้เขาได้เฮ็ดเป็นนำเฮา สันเด้พี่น้องเขาสิได้มีวิชาติดตัวอย่างน้อยๆเฮาจำได้เกิดผัวเฮาบ่อยู่เฮาจำได้เฮาก็ได้มาสอนลูก แต่นี่ลูกเฮามันใหญ่มามันทันมันได้เฮ็ดได้ทำนำพ่อนำแม่พาเฮ็ดมันก็เป็นแม่นบ่พี่น้อง เรียนอันไหนเป็นอันนั้นค่ะสอนอันไหนเป็นอันนั้น ตัว เพราะฉะนั้นเฮาอย่านิ่งดูได้ คันผัวเฮาพาเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดพี่น้อง ซ้อเขียวเหลือแต่สิขับเครื่องบินเดี๋ยวนี้นะแนวอยากเฮ็ดน่ะบ่ทันได้เฮ็ด ค่ะคันมีคนเปิดสอน ฟรีอันขับเครื่องบินซ้อเขียวก็ย้านไปอยู่เบิ่งส่งค่ะ อีหลีก็ใจใหญ่ใจปั๊มอยู่เด้ สู้อยู่สู้หยังสู้เพื่อความอยู่รอดเฮาต้องเข้มแข็งในเมื่อเสาหลักเราน่ะ ตอนที่เขายังไม่เอนน่ะเราก็รีบๆทำรีบไขว่คว้า นะคะพอเขาเอนแล้วนะเฮาสิได้มาเป็นเสาหลักแทนเขาพยายามเข้มแข็งไว้ค่ะผู้หญิงอย่าให้ผู้ชายมันดูถูกเฮา ซุมื้อนี่นะ ชีวิตครอบครัวน่ะต้องแข็งแกร่งทั้งคู่นะคะถึงจะอยู่ได้ปากกัดตีนถีบขนาดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะซ้อเขียวก็อยากฝากไว้ให้คิดอยู่ดอก ผู้หญิงที่นั่งเบิ่งผัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะสาธุโพดเพิ่นโชคดีวาสนาดีซะซ้อเขียวบ่เคยได้นั่งเบิ่งผัวเฮ็ดงานจักเที่ยแต่พัดเกิด แต่มันเป็นข้อดีบาดที่นี่ ข้อดีเวลาที่เราน่ะ ไม่มีเขาแล้ว กับเสามันเอ็นแล้วเฮาก็เลยต้องใส่วิชาที่มีอยู่ที่เรียนมาเด้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แต่นี่ซ้อเขียวก็ถือว่าเป็นจังบุญอยู่เด้พี่น้อง ซ้อเขียวเบิ่งแยงผัวมานี่ ซ้อเขียวก็ถือว่า บ่สม สมพอสิใจขาดมันก็บ่ใจขาดแหม ค่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องมันมันก็บาดหัวจิตหัวใจดอกความรับผิดชอบมันหลาย จนซ้อเขียวลางมื้อน้ำตาตกพุ่นนี้พี่น้องจักจะเฮ็ดจั่งใด ค่อยสิมีอยากมีกินข้าวสารก็เบิด น้ำก็เบิดค่าไฟก็สิมาค่าน้ำก็สิมา เอาน้ำซุมื้อก็ซื้อกินแล้วพี่น้อง ค่ะอย่าว่าแต่ซื้อข้าวแต่น้ำก็ได้ซื้อกิน ลูกข่อยเด้ ผัวข่อยเด้ ซ้อเขียวก็เลยต้องเข้มแข็งลุกขึ้นมาสู้ ลุยเพราะว่าผัวเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ต้องลุยขออย่างเดียวอย่ามาห้ามเส้นทางที่ข่อยสิเฮ็ดอย่ามาดึงข่อยอยู่ในกรอบคือเก่าที่เจ้าเคยพาข่อยเฮ็ดข่อยทำ ซ้อเขียวเว้าจั่งซี้เด้พี่น้อง ตะกี้เราเฮ็ดได้หาได้เราสิเอาซ้อเขียวอยู่ในกรอบตลอดเลย นะซ้อเขียวเลยกลายเป็นคนอยู่ในกรอบ ย้านพร้อมเด้เขาตีเขาฆ่าเนาะเขาข่มขู่เฮาเนาะ ข่มเหงเมียบเต็งหวนผู้แนวเนาะก็ย้านตัว พอเขาเป็นจั่งซี้เราไปบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แล้วบัดนี้สั่งเลยบาดนี้ เจ้าของก็ได้ อย่ามาห้ามข่อยอย่ามาขีดเส้นให้ข่อยไปอย่ามาขีดเส้นให้ข่อยย่างซ้อเขียวว่าจั่งซี้แล้ว เจ้าของหาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้อย่ามาขีดเส้นปล่อยเลย ซ้อเขียวสิเฮ็ดหยังก็คือปล่อยบ่ต้องมาเว้า สิไปสิมายามใดกลับยามใดก็สร้างซ้อเขียวคือบ่ทิ้งครอบครัวซ้อเขียวเว้าจั่งซี้แล้วข้อยไปหาเงินออกไปหาเงินหาทองหาแนวอยู่แนวกินมาสู่กินนี่ ข้อยต้องกลับเข้ามาบ้านอยู่แล้ว ข้อยไปข้อยไปดิ้นรนมาเพื่อครอบครัวเจ้าบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องคิดหยังมากมาย ซ้อเขียวเว้าจั่งซี้เดะ แฟนซ้อเขียวข้อยปล่อยให้ซ้อเขียวไปได้คักปานนี้ แต่กี้ไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง ติ่งออกจากเรือนบ่ได้เลยซ้อเขียวน่ะ หันใจก็สิบ่ได้หันใจบ่ทั่วท้องค่ะ บ่ทันโดนฝ่ามือบ่ทันโดนฝ่าตีนรถจั่งซี้ล่ะ ซ้อเขียวน่ะ กัดฟันอดทนต่อสู้มาจนป่านนี้ล่ะพี่น้อง ด้วยความเมตตาความสงสารคู่กรรมคู่เวรเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่แหละคือชีวิตคู่กรรมคู่เวร หนีไปไสก็บ่พ้นหนีไปไสก็บ่ออกญ้อนมีบ่วงคาคอ คาอกคาใจ มันมีเหตุผลของมันแต่ละครอบครัวเนาะค่ะ ค่ะหลังจากพบปะกันมาพอสมควรมาพบกับตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ สูตรหนึ่งวิ่งบนล่างแปดสี่นะคะแปดกับสี่ค่ะ จับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้านะคะ ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ อ่าเน้นมาที่แปดหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ส่วนสูตรที่สองนะคะ วิ่งบน ล่างนะคะ มีห้ามีหนึ่งนะคะ เน้นไปที่หนึ่งค่ะ จับคู่ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าแปดสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งสี่ค่ะ แคปหน้าจอชอบก็จัดคัดกระพานค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายเซียนอุดรเน้นแปดมาเม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้ก็มาเน้นที่แปดหนึ่งและสี่หนึ่งค่ะ ส่วนสูตรที่สองบนล่างนะคะ เน้นวิ่งให้ที่หนึ่งนะคะ จับคู่ให้ก็เน้นไปที่ห้าแปดและหนึ่งสี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัดคัดกระพานค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ ขอบบุญขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ มีช่องทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญทุกท่านค่ะ ขออำลาพระจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ